<laughs> Roger
Yes.
Say hi my
Hello, hello, hello.
friend.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
Hello, hello.
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายมองสิมาเว้าหยังว่าตี <laughs> ก่อนยายมองสิออกไปข้างนอกเนาะ อ่า มีเรื่องที่สิเว้าเนาะจ้ะ ซึ่งหลายๆคนก็โอ้ย อันสรุปสรุปให้แน่ อันเรื่องเดินสายฝอนั่นมันมีอีหยังแบบสำคัญสำคัญที่สิต้องเตรียมโตเตรียมใจแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เออ ซึ่งยายมองก็เว้าไปหลายคลิป อ่า แต่ละคลิปมันก็มีแต่ละเรื่องเนาะจ้ะ บัดนี้คลิปนี้ยายมองสิมาสรุปให้ฟังเนาะจ้ะ เพราะว่าหลายๆคนก็ส่งนั่นส่งนี่มาถามหลายๆอย่างเนาะ อันในการเดินสายฝอ มันมีขั้นตอนจั่งใดแหน่ ตั้งแต่ขั้นแรกจนว่าขั้นสุดท้าย อันนี้คือยายมองเอาประสบการณ์ของยายมองที่ที่มาอ่าที่ใส่เนาะเนาะจ้ะในแล้วก็มาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับอ่าผู้ใดที่บ่ได้สนใจเรื่องสายฝอก็ผ่านไปได้เลยจ้ะสำหรับบางคนก็อ้อบ่เป็นหยังรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ฟังไว้ก็บ่เสียหลายเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> อ่าขั้นแรกเด้อจ้ะพี่น้องที่ยายมองเอามาแชร์ให้ฟังเนาะขั้นแรกที่ยายมองตัดสินใจเดินสายฝอเนาะจ้ะเพราะว่าหลังจากที่ยายมองก็หย่าแล้วก็โสดมาโดนเนาะจ้ะถึงยายมองก็มีอิสระเสรีในการที่สิหาคู่ชีวิตเนาะอ่าแล้วก็ช่วงถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปเก่าๆยายมองก็สิรู้ว่า คือยายมองกลับบ้านมาดูแลพ่อแต่ตอนนี้พ่อยายมองอ่าโอเค ดีขึ้นหลาย สุขภาพดีขึ้นหลาย เราบ่ค่อยได้ฉุกเฉินเท่าใดเนาะยายมองก็บ่อยากให้ลูกสาวยายมองห่วงเนาะจ้ะเพราะว่าลูกสาวเขาก็มีชีวิตของเขาเนาะพอเขาเรียนจบแล้วเขาก็เฮ็ดงาน มีงานทำของเขา ซึ่งยายมองก็อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว ซึ่งมองเอ่อยายมองก็รู้ว่าเขาห่วง เขาอยากให้แม่เนี่ย มีคู่ชีวิต มีเพื่อนชีวิต มีคู่ชีวิตยามแก่ยามเฒ่าได้ดูแลซึ่งกันและกันเนาะซึ่งยายมองก็บ่ขอแนมอ่าผู้ชายไทยอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> คือเขาเขาบ่แนมเฮาก็บ่จักเพราะว่าผู้ชายไทยอ่ะ เขาสิแนมคนงามๆยายมองอ่ะ เป็นคนบ่งาม <laughs> ยายมองเป็นคนบ่งามยายมองก็เลยตัดสินใจเดินสายฝอ ที่ยายมองว่ายายมองเป็นคนบ่งามบ่หยังแต่แม่นยายมองเป็นคนงามเนาะเอ่อสามีเก่ายายมองก็คือสิบ่ไปแอบมีกิ๊กมีหลายๆคนมีผู้สาวใหม่แล้วไปแอบแต่งงานใหม่เนาะ <laughs> คือยายมองเว้าตอนนี้คือยายมองอ่ะยิ้มได้หัวเราะได้เนาะจ้ะพี่น้องแต่หลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ลูกสาวมองยังน้อยๆเนาะ อ่ายายมองก็ทุกข์ทรมานหลายเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่พอได้หย่าขาดจากกันแล้วมันก็ รู้สึกว่ามันได้ตัดขาดเฮาได้มีชีวิตใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้กลับมากลับมา <laughs> กลับมาบอกไปบอกมาก็นอกเรื่องไปอัน อันน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงเนาะตามภาษายายมองเด้อจ้ะพี่น้องผู้ใดอ่ารำคาญก็อย่ารำคาญเถาะ <laughs> เขาว่าเมืองคลิปยายมองก็เอาแบบความสุขนำแน่เอาความตลกโปกฮานำแน่เนาะเฮาเฒ่าแล้วแหมเออยายมองก็ห้าสิบหกแล้วอันอย่าเว้าเรื่องเครียดๆทุกมื้อนี้ก็โควิดมา คนไทยเฮาก็เครียดหลายเลยล่ะจ้ะพี่น้องอืม อ่ะยายมองเริ่มต้นจังไหนวะติยายมองก็อ้าวยายมองสิเริ่มหาอ่า แฟนแล้วเนาะ คือคือหลักๆของยายมองจุดมุ่งหมายคือ ได้แฟนมาเพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนกันยามเฒ่าชะแลแก่ชรายามเฒ่าชะแลแก่ชรายายมองก็เริ่มเลยจ้ะพี่น้องเอ๊ะเขาหาแฟนฝรั่งทางออนไลน์นี่เขาหาจังไดเนาะ ยายมองก็เบิ่งนั่นเบิ่งนี่อ่านำ Facebook แหน่นำ YouTube แหน่อ่า search เข้าไปใน Google ถามแหน่จังซั่นจังซี้มันก็สิมีเพจนั่นเพจนี่มาให้เราศึกษาเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองก็ศึกษาไปแล้วทั่วทีปทั่วแดนเนาะผู้นั้นก็เว้าจังนั้นผู้นี้ก็เว้าจังซี้แต่ว่ายายมองก็เอาจับแนวที่ยายมองเอามาอ่านปฏิบัติง่ายๆเริ่มแรกอีหลีอีหลอ ยายมองก็เริ่ม ฝึกภาษารื้อฟื้นภาษาอังกฤษจ้ะพี่น้องหลังจากที่เฮาส่งคืนคุณครู มาโดนแล้วเนาะจ้ะหลังจากที่เรียนจบไปก็ส่งคืนคุณครูยายมองก็รื้อฟื้นมันสมัยทุกมื้อนี้มันง่ายจ้ะพี่น้อง อ่าเรียนรู้ภาษาอังกฤษทางออนไลน์เนาะจ้ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางเฟซทาง YouTube เขาสอนฟรีก็เยอะแยะจ้ะพี่น้องฝึกฟังเพลงฝรั่ง ฝึกเว้าคำง่ายๆศัพท์ง่ายๆจ้ะพี่น้องเฮาบ่ต้องไปซีเรียสว่าอู้ยมันคือยากแท้จั่งซั้นจั่งซี้ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้จ้ะพี่น้องเออภาษาอังกฤษของเฮาก็เรียนมาตั้งแต่น้อยๆอยู่เนาะพอรื้อฟื้นแหน่จักหน่อยเป็นการเคาะสนิมแหน่จักหน่อยมันก็สิเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากที่เฮาอ่าฟังเพลงลูกทุ่งฟังหมอลำเฮาก็อ่ะเอาไว้ก่อนตัวนั้น <laughs> เฮาก็มาเปิดอ่านเพลงฝรั่งฟังก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเพราะมันได้เข้าหูแรกๆมันก็อาจสิเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเนาะพี่น้องบัดนี้มันทะลุไปทะลุมามันก็อาจสิอุดๆหม้องนี้แหน่มันก็พอสิซึมซาบแหน่เนาะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะเฮาก็เรียนไปเว้าไปเว้าคนเดียวก็ได้จ้ะพี่น้องเออ อันเพราะว่า ถ้าเฮาฟังเพลงเฮาก็สิได้สำเนียงของเพลงอีกแบบหนึ่งถ้าแม่นเฮาฟังจาก YouTube ก็สิได้อีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะมันมีบทสนทนาเยอะแยะเฮาก็ฟังไปเรื่อยๆง่ายๆของยายมองสิเริ่มต้นง่ายๆยายมองเอาจากศัพท์ของเด็กน้อย เอาจากศัพท์ของเด็กน้อยอีหลีที่เขาสอนเด็กน้อยเอาง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องเออแค่จำศัพท์มันได้ก็ เอามาเว้าได้ศัพท์นี่บ่จำเป็นต้องอุ้ยเฮาต้องจำศัพท์แบบยากๆเฮาเอาศัพท์ เอาศัพท์ง่ายๆก่อนก็ได้ที่พื้นฐานในการเรียนรู้เนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากยายมองเริ่มฝึกรื้อฟื้นภาษาอังกฤษแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายมองก็เริ่มอ่า เริ่มศึกษาว่า อ่า เขาหาแฟนฝรั่งทางออนไลน์นี่เขามีเพจใดแน่เนาะจ้ะยายมองกับเมืองมันมีหลายเพจจ้ะพี่น้องเออบ่ว่าสิเป็น Tinder Badoo มีไทยคิวปิดมีหยังบัดนี้สิยายมอง อ่าเข้าไปในไทยคิวปิดเพราะว่ายายมอง รู้ว่าเพจนี่มันเป็นเพจที่ อ่าใหญ่ ต่างชาติเวลาเขาอ่ามาหาแฟน คนไทยทางออนไลน์เขาก็สิเข้ามาในเพจนี้หลายจ้ะพี่น้อง ซึ่งยายมองก็ได้อ่าสมัครในเพจนี้เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ได้เข้าไปแชท นั่นล่ะ พอ อันอ้อเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะจ้ะพี่น้องถ้าแม่นผู้ใดอันอยากรู้อ้าวสมัครจั่งไหนล่ะอันเฮาสวนะจ๊ะพี่น้องพวกเฮาเป็นผู้เฒ่ามันสมัครยากมันบ่คือเด็กน้อยอ่ะวัยรุ่นเด็กน้อยอายุยี่สิบ สามสิบเนาะเขาเรียนรู้อันนี้ได้เร็วเขาไปเมื่ออ่า search เบิ่งใน Google เลยจ้ะเขามีอ่า YouTube สอนเนาะมีคน สอนใน YouTube เยอะแยะเฮาก็พิมพ์เข้าไปใน Google พิมพ์คำว่า วิธีสมัคร อ่า หาแฟนทางออนไลน์ไทยคิวปิดจังซี้ เขาก็สิมีสอนมันก็สิขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดตามขั้นตอนนั้นเลยแล้วก็เข้าไปสมัครเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ พอเฮาเข้าไปสมัครแล้วเนาะเออแล้ว อันเฮาอย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างต้องเป็นภาษาอังกฤษหมดเนาะ บ่ว่าที่เฮาอ่าเขียนประวัติต่างๆของเฮาแล้วก็เฮาต้องการผู้ชายแบบใดประเทศใดอายุเท่าใดมันมีรายละเอียดเยอะแยะจ้ะพี่น้อง อ่าถ้าแม่นรายละเอียดเยอะแยะก็อย่าลืมอ่า เข้าไปเบิ่งในอ่า YouTube ของยายมองที่ผ่านๆมาเนาะที่เกี่ยวกับการเดินสายฝอนี่ว่ารายละเอียดต้องเขียนอีหยังแหน่เนาะพี่น้องนั่นล่ะแล้วก็ในเมื่อเฮาเข้าไปออนไลน์แล้วเนาะ เฮาก็อย่าลืมว่า เฮาต้องศึกษาเกี่ยวกับ เฮาต้องการฝอประเทศใดเฮาต้องเข้าไป เมืองเข้าไปเมืองว่าประเทศอังกฤษเป็นจั่งใดในโซนยุโรปเป็นจั่งใดสหรัฐเป็นจั่งใดในโซนของอ่าประเทศฟินแลนด์ประเทศเยอรมันประเทศสวิตเซอร์แลนด์อิหยังน่ะเฮาต้องรู้ เฮาต้องรู้ว่าประเทศเขาอยู่ในโซนใดโซนไหนเขาใช้ภาษาหยังเป็นภาษาหลักเนาะซึ่งยายมองก็เคยบอกว่ายายมองบ่อยากไปเรียนภาษาที่สามเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เลยอ่าเลือกโซนที่ เว้าภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นนั่งเอามือค้ำยายมองไว้อยู่ข้างล่าง <laughs> ยายมองบอกที่ เพิ่นยายมองบอกเพิ่นก็เอามือเอามือเพิ่นค้ำค้ำค้ำ โอ้ย
Is it better?
<laughs> ไปบ่ทันฮอดไสจ้ะพี่น้องเออ อันยายมองก็เข้าไปในเพจไทยคิวปิดยายมองก็ออนไลน์ยายมองก็เลือกฝอเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งการเลือกฝอนี่นี่ซึ่ง การเลือกฝอของยายมองคือยายมองก็เลือกประเทศที่ศึกษาภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเนาะแล้วก็ยายมองก็สิเลือกที่อายุสูงกว่ายายมองหลายกว่ายายมองแหน่นิดหน่อยอาจสิห้าปีถึงสิบปีเพราะหยัง เพราะว่ายายมองต้องการน่ะฝอที่ retire แล้วเกษียณอายุแล้วเนาะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ ยายมองก็เลือกแบบสไตล์ของยายมองเนาะเพราะว่าหลายๆคนที่เขาเป็นคนอายุยี่สิบ สามสิบ สี่สิบนี่เขาก็สามารถที่สิเลือกฝอที่ อ่าสามารถที่ อยู่ประเทศนั้นๆได้เพราะว่าเขายังบ่ทันได้ retire แล้วก็ผู้หญิงก็สามารถ อ่าเวลาแต่งงานกันแล้วก็ตามไปอยู่กับเขาได้เนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งสามารถเรียนรู้ภาษาที่สามได้พอพอถ้าไปประเทศนั้นๆแล้วเขาสิให้เรียนรู้ภาษาที่สามเนาะแล้วก็ของยายมองนี่ บ่ต้องเตรียมโตว่าเราต้องไปเฮ็ดอาชีพนั้นอาชีพนี้เพราะว่ายายมองคือเลือกฝอเพื่อมาอยู่กับเราอยู่เมืองไทยเนาะ นั่นล่ะถ้าแม่นน่ะผู้ใดเลือกฝอแล้วก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศกับฝอนี่สิต้องมีการเตรียมอีกเด้จ้ะพี่น้องนอกจากที่เรียนภาษาอังกฤษ เพื่อสื่อสารกับฝอแล้วเมื่อไปประเทศเขาแล้วเราต้องไปเรียนภาษาของประเทศนั้นๆอีกแถมเมื่อเราอ่าเรียนภาษาแล้วเราสิต้องมีอาชีพเด้จ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าแม่นผู้ใดได้ฝอรวย ฝอรวยบ่ต้องเฮ็ดงานก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเมืองนอกส่วนมากถึงฝอสิรวยสิจั่งใด เขาก็มักเฮ็ดงานเนาะจ้ะซึ่งเป็นงานที่ เสริมรายได้มาอีกเนาะจ้ะพี่น้องก็บางคนก็อาจสิเตรียมตัวเรียนเสริมสวยเรียนนวด อ่าเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดอ่าเฮ็ดกับข้าวเก่งก็อาจสิเฮ็ดกับข้าวขายจั่งซี้เนาะจึงต้องหาเราต้องหาอาชีพที่เราคิดว่าถนัดแล้วก็สามารถไปอ่าไปเฮ็ดอยู่เมืองนอกได้เพราะว่า พวกเราไปเมืองนอกถ้าแม่นคนที่ ตามฝอ ไปอยู่เมืองนอกนี่คือหลายๆคนอาจสิจบปริญญาตรีหรือปริญญาโทอิหยังถึงจบแล้วแต่ว่าถ้าเว้าภาษาเขาบ่ได้ก็หางานดีๆยากเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ แต่ว่าถ้าแม่นไปอยู่พู้นแล้วถ้าแม่นได้ภาษาเขาแล้วได้เรียนรู้ หยังแล้วก็โอ้โหบ่อึด อ่าเรื่องงานเนาะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ นี่ล่ะ process พอเข้าไปในไทยคิวปิดแล้วก็เราเลือกฝอแล้วเนาะ แล้วก็ ถ้าแม่นอ่าฝอกับเราตกลงปลงใจกันว่าโอโอเคเราสิเรียนรู้ซึ่งกันและกันเราก็นัดกันออกมาข้างนอกบางคนก็ฝอมี Skype เราก็โหลด Skype มาคุยวิดีโอคอลกันบางฝอก็มี WhatsApp บางคนก็มี ไลน์ บางคนก็มี Facebook เนาะจ้ะพี่น้องแต่ส่วนมากอะยายม่อง บ่ถนัดในเรื่องอ่าใช้ WhatsApp กับ Skype ยายม่องก็สิใช้ ไลน์ กับ Facebook เนาะเพราะว่าคือยายม่องเป็นคนเปิดเผยนะเรื่องราวชีวิตของยายม่องคือผู้ใดเห็นน่ะ Facebook ของยายม่องก็ยายม่องบ่มีหยัง <laughs> บ่มีหยังคือเปิดเผยยายม่องก็สามารถที่คุยกับฝอทางวิดีโอคอลทาง Messenger ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ในการคุยกับฝออีกเรื่องนึงเนี่ยสำคัญที่สุดเด้อพี่น้องเรื่องสแกมเมอร์ ซึ่งยายม่องอยากเว้ามาโดนแล้วก็บ่ได้เว้าจักเทื่อเนาะซึ่งมีหลายๆคนที่ส่งรูปว่ามีฝอคนนี้มาคุยกับเขา แล้วก็คุยได้คุยดีแล้วก็ส่งรูปโปรไฟล์รูปหยังมาซึ่งยายม่องแนมแล้ว ก็บอกเขาว่าอันนี้เป็นสแกมเมอร์เด้อ เป็น Facebook ส่งมาหาเขามาจีบเขามาเว้าหวาน เว้าฮักจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็อ่า สิมาหาจั่งซั้นจั่งซี้แต่ว่ายังเฮ็ดวีซ่าบ่ได้ยัง เฮ็ดหยังบ่ได้ให้ช่วยเฮ็ดวีซ่าให้แหน่รึอิหยังนำแหน่จั่งซี้ อันนี้สแกมเมอร์เด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็สแกมเมอร์มักมาในรูปของเขามักสิเอาคน อ่าเป็นหมอหน้าตาหล่อๆเป็นทหารหรือเป็นอ่า คนที่ว่าหน้าตาดีมีหน้าที่การงานที่ดีเป็นเจ้าของบริษัทนั้นบริษัทนี้อันนี้ บ่แม่นฝออีหลีเด้อจ้ะเป็นสแกมเมอร์แล้วก็ซึ่งถ้าเราวิดีโอคอลคุยกับเขาน่ะซึ่งยายม่องเคยคุยกับเขา อ่าหลังจากที่ยายม่องเข้าไปออนไลน์ในไทยคิวปิดเนาะแล้วก็มีบางคนที่เขาใส่รูปโปรไฟล์ของคนอื่น อ่ามาพอเฮาวิดีโอคอลปุ๊บ อ่าภาพเขาสิพอเฮายกหูวิดีโอคอลปุ๊บภาพเขาสิแบบเป็นลางๆแล้วก็ไหลไปไหลมาแล้วก็เว้าบ่มีเสียงเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้ยายมองหูทันทีเลยว่าอันนี้สแกมเมอร์เออ บางคนก็รูปภาพห้อยหัวเนาะจ้ะพี่น้องบางคนก็มีรูปอยู่มีรูปตั้งอยู่แต่ว่าบ่ได้ยินเสียง ซึ่ง อ่าซึ่งยายมองก็รู้ทันทีเลยว่าโหเดี๋ยวนี้มันโลกออนไลน์เวลาคุยหยังอินเทอร์เน็ตน่ะดีดีอีหลีบ่มีดอกว่าสิว่าอินเทอร์เน็ตบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ขาดๆหายๆเนาะจ้ะพี่น้องนั่นแหละเฮาก็สิได้รู้แล้วก็เว้าเรื่องสแกมเมอร์ ก็มีเป็นหยังยายมองคอยว่าพ่อใหญ่ Roger เป็นสแกมเมอร์ <laughs> พ้อเฮามื้อแรกก็บอกฮักเฮาเลยเนาะจ้ะพี่น้องจั่งซั้นจั่งซี้โอ้ยเฮาก็ว่าสแกมเมอร์แต่ว่าพอได้วิดีโอคอลคุยแล้วอ๋อ บ่แม่นสแกมเมอร์อันนี้เฮาก็ เฮาสามารถเรียนรู้ได้เนาะจ้ะพี่น้องนั่นแหละ อันขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งหลังจากที่เฮาต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษหลักๆอีหลีเด้อที่มองอย่ามองลืมเว้า การเตรียมตัวเตรียมใจที่เฮาสิฟันฝ่า เฮาต้องเป็นผู้หญิง strong เป็นคนเข้มแข็งเด้อจ้ะเพราะว่าพอเฮา ได้มีอ่า มีแฟนฝรั่งแล้วหลายๆคนก็สิแนมเฮาไปต่างๆนานาเนาะบางคนเขาบ่เข้าใจเขาก็คิดว่าเฮาได้แฟนมาจากการที่เฮาไปทำงานคลับทำงานบาร์ไปเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ซึ่งสมัยทุกมื้อนี้ มันหาแฟนทางออนไลน์ก็ง่ายถึงเฮาต้อง อ่า เฮาต้องเข้มแข็งอ่ะบางคนเขาก็สายตาแนมเฮาอีกแบบหนึ่งเหยียดๆแหน่บางคนเขาก็ชื่นชมก็แล้วแต่เขาสิ อ่า แนมเฮาจั่งใดเนาะจ้ะอันนี้เฮาก็ต้อง รับตัวนี้ให้ได้นำเด้อจ้ะพี่น้องเออ หลังจากที่เฮาอ่าอ้าวขั้นตอนต่อมาเนาะหลังจากที่เฮาต้อง อ่าเตรียมตัวเตรียมใจ ฝึกเรียนภาษาอังกฤษเข้าไปออนไลน์ในเพจไทยคิวปิดเฮาก็ไปเจอฝอพอเฮาเจอฝอเฮาก็นัดกันมาคุยวิดีโอคอลกันข้างนอก อ่าข้างนอกข้างนอกเพจไทยคิวปิดก็คือ บ่ว่าสิเป็น Messenger ไลน์ อ่า Skype หรือ WhatsApp นั่นน่ะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันพอคุยกันหยังกันแล้ว เฮาเฮาสามารถที่สิเลือกคุยหลายๆคนได้เด้อจ้ะพี่น้อง สามสี่คนห้าคนแล้วแต่ว่าเฮาสิมีตัวเลือกเนาะ เฮาก็เลือกคนที่โตที่ว่าเฮาคุยนี่เฮาคุยแล้วเฮาบ่เกร็งเฮาคุยแล้วเฮา รู้สึกว่า อ่าเข้ากันได้เนาะเออแล้วก็คิวเอ่อเวลาคุยแล้วก็เว้านัวหัวม่วนเนาะจ้ะพี่น้องคือบ่เกร็งบ่หยังอ่าเฮาก็สามารถเลือกได้ว่าเฮาสิคบไผบัดนี้ก็สิถึงคราวพอเฮาคุยแล้วตกลงปลงใจกันแล้ว ก่อนสิไปถึงขั้นแต่งงาน บางคนก็มี บางคนก็สิมีอ่านัดเดท บางบางคนก็เดทเทื่อเดียว อ้าว คีย์ตรงกันทุกอย่างตรงกันหมดเนาะก็ตกลงปลงใจแต่งงาน บางคนก็เดทครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็แล้วแต่คนเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งกรณียายม่องนี่ยายม่องมีเดทอีหลีอะเดทอีหลีอะสองคนเนาะก่อนที่เป็นพ่อใหญ่โรเจอร์เออ แต่ว่าเดทเดทจริงอ่าอีกคนอีกคนที่จากประเทศอิตาลีที่มานี่คืออ่าเฮาคุยกันว่าเขามาในฐานะเพื่อนเนาะขนาดพ่อใหญ่นี่มาในฐานะเพื่อนเด้พี่น้องมาเห็นบ้านยายมองยายมองปลูกผักอินทรีย์เนาะยายมองก็สิพวกใบไม้หลายเศษใบไม้หลาย พวกอ่าถังน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆโอ้ยเพิ่นก็ติบ้านยายมองบ้านยายมองคือเป็นจั่งซี้บ่สะอาดบ่สะอาดเพิ่นเป็นวิศวกรนะจ๊ะพี่น้องเออเป็นอีหยังที่สวนมันคือรกแท้มีแต่ใบไม้สุมมีแต่ถังอีหยังรอบบ้านถังอ่าถังที่ยายมองเฮ็ดน้ำหมักอินทรีย์เนาะจ้ะโอ้ยขนาดเจ้ามาแบบเที่ยข้อยพาเที่ยวได้นี่มาแบบหมู่เนาะคุยกับพ่อใหญ่นี่คุยกับแบบหมู่มาแบบหมู่แล้วก็พอถึงเวลาเรามาเที่ยวยายมองก็ส่งส่งเขาไปหาอ่าหมู่อีกคนหนึ่งสิเขาคือเขามานัดผู้นั้นผู้นี้เนี่ยมาเที่ยวเขาบ่ได้มาเลือกคู่เนาะเออนั่นล่ะเอ่อคนที่สองของยายมองคือคนสวีเดน นัดเดทแต่ว่ายายมองบ่เลือกเขาเพราะว่ายายมองเห็นเขาแบบแล้วเขาอายุห้าสิบห้านำแล้วก็เขาบ่สามารถที่จะมาอยู่กับยายมอง แล้วก็เขาเขาสิอยู่ประเทศเขาแล้วก็รู้สึกว่าเบียร์นี่มักกินเบียร์เนาะยายมองก็บ่เลือกยายมองมาเจอพ่อใหญ่โรเจอร์นี่รู้สึกว่าถูกโฉลกถูกชะตาคุยกันแล้วก็โอ้แบบเขาแคร์เฮาเขาแคร์เฮาตั้งแต่วันแรกที่เขาพ้อเฮาทุกสิ่งทุกอย่างจนถึงทุกมื้อนี้เนาะเออตอนนั้นที่ยายมองเลือกเขาเพราะคีย์เฮาตรงกันทุกอย่างแล้วก็เว้านี่เว้าแล้วบ่อึดอัดเนาะยายมองก็เลือกพ่อใหญ่โรเจอร์แต่ว่าบ่ได้เลือกเพราะความมีความจนความหยังความรวยนั่นล่ะ หลายๆคนก็ ยังบ่ทันรู้พ่อใหญ่หลายๆคนก็ถามอุ้ย อ่าได้แฟนฝรั่งคือสิรวยเนาะ <laughs> เดี๋ยวมองบ่ทันได้บอกให้ฟัง <laughs> เรื่องรวยเรื่องจน <laughs> นอกจากพี่น้องอ้าวมาถึงขั้นตอนเฮาเลือกแล้วนอกจากพี่น้อง พอเฮาเลือกแล้วปุ๊บเคมีตรงกันปุ๊บเฮาตกลงปลงใจ ผู้ใดอยากแต่งงานก็คุยกันเรื่องแต่งงานเรื่องจดทะเบียนสมรสเรื่องเฮ็ดวีซ่าแต่งงานเรื่องโน้นเรื่องนี้ เนาะ พอใช้ชีวิตด้วยกันอย่างยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นอยากแต่งงานเพิ่นอยากใส่ชุดไทย เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นเห็นน่ะเขาจัด wedding อยู่หม้องใดมองมอง wedding <laughs> แต่งงานเออเขาบอกบ่บ่ข้อยอ่ะบ่อยากตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเฮาใช้ชีวิตแบบสมถะอ่าจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็อยู่นำกันกับพ่อพ่อแม่แม่พ่อก็รับรู้พวกครอบครัวเฮาก็รับรู้ก็ถือว่าชีวิตสองคน ก็ อ่าใช้ชีวิตนำกันสองคนแล้วก็พี่น้องในการใช้ชีวิตกับฝอเฮาก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเด้พี่น้องเออในการใช้ชีวิตนำกันเพราะว่าเฮาต้อง ปรับตัวเข้าหากันเนาะเพราะว่าเฮามาจากต่างชาติต่างวัฒนธรรมต่างภาษาอย่างเฮาเป็นคนไทยเฮาก็สิใช้ชีวิตแบบไทยๆพ่อใหญ่นี่มาจากสหรัฐเราก็สิใช้ชีวิตแบบคนเมืองนอกสหรัฐแต่ว่าพอเฮา ต่างคนต่างมาปรับปรับตัวเข้าหากันเอาไปเอามายายมองโชคดีหลายพ่อใหญ่โรเจอร์เราสิปรับตัวเข้าหายายมองทุกอย่างกินอาหารไทยกินง่ายอยู่ง่ายทุกอย่างง่ายหมด อ่ายายมองนี่บ่ต้องปรับตัวอิหยังหลายเลยจ้ะพี่น้องเพียงแต่ว่าเราต้องเรียนรู้วัฒนธรรมภาษา แล้วก็พยายามอ่ายัง คุยกันเรื่องภาษาบางเทื่อ เลาเว้ามาถ้าแม่นเราบ่เข้าใจเราก็ต้องถามเลาว่าเออ เกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนี้ อ่าเว้าใหม่แหน่หยังแหน่จั่งซี้พอพ่อใหญ่โรเจอร์เลาติดนิสัยเว้า อันนั้นเว้าเร็วเว้าเร็วแล้วก็เว้าควบกันซึ่งมันบ่ตรงกับที่เราเรียนมาเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งเรื่องภาษานี่สำคัญอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องนี่แหละ process ว่าการเข้าไปหาอ่าฝอทางออนไลน์ว่ายากแล้ว การใช้ชีวิต อยู่ด้วยกันแล้วก็การเรียนรู้ซึ่งกันและกันในชีวิตประจำวันยายมองว่า ยากแต่ว่าชีวิตยายมองโชคดีตรงที่ว่าพ่อใหญ่โรเจอร์เลาเป็นคนง่าย เลาเป็นคนติดดินอีหลีง่ายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเลาเป็นคนแคร์ยายมองเราเห็นยายมองนั่งนี่ยายมองบ่ได้คิดอิหยังเนาะตาลอยๆบางเทื่อมันเฮ้อเป็นหยังคือ คือตาเป็นจั่งซี้คิดอิหยังมีหยังบ่สบายใจบ่จั่งซั้นจั่งซี้เลาสิแคร์เราทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแล้วก็ ยายมองโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่เจอพ่อใหญ่โรเจอร์ที่ว่า หลังจากเออซึ่งปกติยายมองสิบ่ค่อยเปรียบเทียบระหว่างอ่าแฟนเก่ายายมองแฟนคนไทยกับพ่อใหญ่โรเจอร์เนาะจ้ะ ซึ่ง เฮาเคยมีแฟนคนไทย บ่ค่อยดอกได้จับมือถือแขนบ่ค่อยได้เอื้ออาทรห่วงใยบ่ค่อยได้ อ่า แบบกอดนี่กอดนี่บ่ได้กอดแบบ แบบเฮาว่าเออสิมีแบบเรื่องสิคิดเรื่องจั่งซั้นเดะเลานี่สิแบบย่างไปหม้องใดก็เออจูงแขนอ่า แล้วก็ ห่วงใยเราสารพัดทุกเรื่องเขาสิแสดงออกบ่ว่าสิเป็นในเรื่องคำเว้าเป็นเรื่องอ่าการแสดงออกทางด้าน ภายนอกเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็พ่อใหญ่โรเจอร์นี่ถูกใจยายมองหลายคือเลาบ่กินเหล้าบ่สูบยาบ่เที่ยวบาร์เที่ยวผับเนาะ แล้วก็เลาเป็นคนใช้เงินบ่เป็นพี่น้อง <laughs> ได้เงินมาเท่าใด ยายมองบริหารเอง เพราะหยัง เลาบ่แม่นคนรวยเนาะจ้ะพี่น้องซึ่งพูดถึงพ่อใหญ่โรเจอร์ตบท้ายนี่ก็ยายมองสิบอกว่า หลายๆคนเห็นยายมองโอ้โชคดีเนาะได้มีแฟนน่ะ แฟนฝรั่งมีคือสิมีทุกสิ่งทุกอย่างโอ้บ่ต้องเฮ็ดงานเลยรวยซึ่งยายมองเลือกพ่อใหญ่โรเจอร์บ่ได้เลือกเพราะความรวย พ่อใหญ่โรเจอร์เลือกพ่อใหญ่โรเจอร์เพราะพ่อใหญ่โรเจอร์เลาเป็นคน ดีเนาะเป็นคนง่ายๆแล้วก็เป็นคน friendly เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็เลารู้สึกว่าเลาหน้าเลาเป็นฝรั่งอยู่แต่ว่าเลามีความเป็นคนไทยหลาย สังเกตแต่ว่าเลามาอยู่กับยายมองเนาะเลาสิฟังเพลงไทยฟังเพลงจักรจักรวงศ์วงศ์ฟังเพลงสุรพลสมบัติเจริญฟังเกี่ยวกับธรรมะ เนาะจ้ะอยากไปวัดไปวาทุกอย่างที่ว่าโอ๊ยจนยายมองที่ว่าพ่อใหญ่เจ้าเกิดผิดประเทศเจ้าน่าสิมาเกิด อ่าในประเทศไทยเนาะนั่นล่ะ อันแล้วก็ เมื่อมาใช้ชีวิตอยู่นำกันมันสิมีหลายอย่างในในไอ้นั่นอีกเด้จ้ะพี่น้อง จะว่า อ่าคน ต่างชาติมาอยู่เขาบ่ได้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ เราต้อง มันก็สิใช้เงินเงินหลายเพราะนั้น มันต้องมีการ วางแผนในการเฮ็ดประกันชีวิต อ่าแล้วก็เรื่องเฮ็ดวีซ่ามันมีหลายวีซ่าเด้พี่น้องมันมีวีซ่าชั่วมันมีวีซ่าแบบ เดือนสองเดือนเนาะมีวีซ่าแต่งงานมีวีซ่าอุ้ยหลายคือถ้าแม่นผู้ใดได้เดินสายฝอแล้วเฮาเฮาสิได้เรียนรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปทีละ step จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ ซึ่งเป็นอิหยังที่ เรียนรู้เดี๋ยวก็เจอเรื่องนั้นเดี๋ยวก็เจอเรื่องนี้เนาะในการที่คนต่างประเทศมาอยู่เมืองไทยเขาเป็นคนต่างด้าวนะจ๊ะพี่น้องนั่นล่ะ แต่แม่นน่ะไปพาไปเข้าคลินิกก็สิเจอแบบค่า อ่ารักษาพยาบาลที่แพงกว่าคนไทย แล้วก็ถ้าแม่นพา อ่าแฟนไปนำถ้าแม่นเราไปซื้อของ <laughs> เขาก็สิคิดราคาบางคนเด้ค่ะพี่น้องบางคนเขาก็สิคิดราคาสูงลิ่วเลยเออหลายๆอย่างเนาะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ ซึ่ง Process หลักๆที่ยายมองเว้ามานี่คือหลักๆใหญ่ๆเด้อจ้ะพี่น้องมันสิมีรายละเอียดยิบย่อยมันก็อยู่ในหั้นล่ะพี่น้องซึ่งหลักๆเฮาต้องมีทัศนคติถ้าแม่นเฮาที่ดีเนาะจ้ะพี่น้องถ้าแม่นเฮาสิเปลี่ยนชีวิตเฮาในการเดินสายฝออย่าลืมทัศนคติในการอ่าที่เฮาสิแนมฝรั่งนี่เฮาสิต้องแนมให้รู้ให้ลึกแล้วก็ศึกษาจริงๆจังๆเกี่ยวกับบ้านเมืองเขาในการเดินสายฝอเนาะจ้ะพี่น้องซึ่งฝรั่งก็บ่ได้รวยทุกคนเนาะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะเพราะนั้นเฮายิ่งผู้ใดอะอายุหลายๆคือยายมองเนาะนั่นล่ะเป็นสวคือยายมองต้องคิดให้หนักต้องต้องให้ให้ดีในการที่สิเดินสายฝอเนาะอย่างยายมองนี่ยายมองดีตรงที่อย่างยายมองพ่อใหญ่โรเจอร์มาอยู่บ้านยายมองยายมองก็สิโอ้ยยามยายมองเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะยายมองก็สิง่ายเพราะว่ายายมองถ้าแม่นยายมองตัดสินใจไปอยู่ต่างประเทศเจ็บไข้ได้ป่วยภาษาก็บ่แข็งแรงนู่นนี่นั่นอุ้ยเป็นเรื่องใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องแล้วก็ยายมองโชคดีอีหลีมาโชคดียามเฒ่าในในเรื่องชีวิตคู่เนาะที่พ่อใหญ่โรเจอร์เข้าใจว่ายายมองบ่สามารถเดินทางไปอยู่ต่างประเทศได้พ่อใหญ่โรเจอร์ <coughs> ต้องมาอยู่กับยายมองเนาะเพราะว่ายายมองอ่ะคือพ่อยายมองก็อายุหลายแล้วเนาะยายมองก็บ่อยากถิ่มพ่อไปไสเฮาก็อยู่นำกันอยู่นี่ละอยู่เมืองไทยนี่ล่ะจนแก่จนเฒ่าจนไปจากกันข้างหนึ่งเนาะขณะคลิปนี้ยายมองก็จบส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องอันผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเดินสายฝอนะจ๊ะพี่น้องขอให้โชคดีทุกคนนะจ๊ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายผู้ใดมาเบิ่งยายมองก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ